มาดูกัน ถังนี้เราหมักเมื่อเช้า เป็นโถเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวดูข้างในสิ ส้ม ทั้งเปลือก ทั้งเศษเนื้อเลย ใส่น้ำหมักชีวภาพเข้าไปแล้วก็เติมน้ำพร้อมกับเติม น้ำอ้อยก้อน แต่ว่าเราต้องคอยคนมันหน่อยนะ ตอนนี้เราจะคนมันสักรอบหนึ่ง คนทุกวัน คนทุกวันประมาณ 3 วันติดกันดีกว่า คนทุกวันให้น้ำอ้อยละลายแล้วก็จุลินทรีย์เขาก็จะได้ขยายตัว เกิดเป็นน้ำหมักชีวภาพด้วยผลส้ม น้ำหมักส้ม เอาละ คิดว่า 2 อาทิตย์น่าจะใช้ได้ คนเสร็จก็ปิดฝา แต่ว่าอย่าปิดฝาแน่น ปิดให้มันมีอากาศนิดนึง เพราะว่าพวกหมักเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยมันจะเกิดแก๊ส ถ้าไม่ระวังเปิดฝาตอนปิดแน่นๆ มันจะพุ่งขึ้นมา ไอแก๊สมันจะพุ่งขึ้นมา 14 วันก็ดีเนาะ โอเค